สวัสดีครับพี่น้อง ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับผมเช้าวันอังคารที่ 13 เนาะ กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ครับ มื้ออื่นเป็นวันที่ 14 เนาะครับพี่น้องเนาะเป็นวันวาเลนไทน์ครับเป็นวันแห่งความฮักก็ขอให้พี่น้องผู้ที่มีความฮักเนาะจงมีความสุขครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพามาเบิงแปลงมันสำปะหลังครับ เป็นมันนาเพิ่นปลูกพื้นที่บนดินทรายครับ พิกัดแปลงเพิ่นก็อยู่บ้านนาจานตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นแปลงของพ่อใหญ่มุ่นครับ ครับพี่น้องแปลงนี่ก็งามงามครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าพ่อใหญ่มุ่นเพิ่นเฮ็ดจังไดมันเพิ่นคืองาม เพิ่นมีเคล็ดลับอีหยังดีๆบ่ครับ ตามที่ผมเคยเสนอพี่น้องมาหลายๆคลิปหลายๆแปลงน่ะเนาะเพิ่นก็งามกันทั้งนั้น แต่มื้อนี้ผมมาเบิ่งของพ่อใหญ่มุ่นก็งามสุดๆของเพิ่นมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเพิ่นมีเคล็ดลับหยังการปลูกมันเพิ่นจะเฮ็ดแตกต่างกันบ่กับแปลงที่ผมเคยเสนอพี่น้องมาแล้วเนาะเอาก่อนอื่นมาพบกับเพิ่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาพบกับพ่อใหญ่มุ่นเจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ ครับผมพ่อใหญ่มุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่มุ่นปลูกเป็นมันหยังน้อเนี่ยครับสายพันธุ์หยังน้อครับคืองามแท้
ปลูกมันพันธุ์81บ่ครับนี่เนี่ยก้านแดงนี่ครับ
โอ้ 81ก้านแดงเนาะ
ครับครับ
ครับพันธุ์นี่เป็นที่นิยมให้หัวดกผลผลิตดีแล้วก็ต้านทานโรคครับพันธุ์81มันได้จักเดือนครับพ่อใหญ่มุ่นคืองามแท้ครับ
มันได้เดือนครึ่งครับนี่ครับ
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยมันเดือนครึ่งคืองามคักแท้เบิ่งติเอาพ่อใหญ่มุ่นเฮาบำรุงจังไดครับมันคืองามแท้ครับเฮาเฮ็ดจังไดครับ
ไถก่อนครับไถแล้วก็ยาขี้ไก่นิดหน่อยครับก็ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียก็ตาย
โอ้ยูเรียก็ตาย
ก็ฉีดปุ๋ยน้ำนำครับ
โอ้
ฉีดปุ๋ยน้ำก็ตีครับ ตีกบไว้ครับ จังยกร่องครับ
ครับผมพื้นที่ทั้งเบิดนี่จักไร่ครับพ่อใหญ่มุ่น
6 ไร่ครับ
โอ้6 ไร่ขี้ไก่รองพื้นใส่ไปจักกระสอบครับ
ประมาณ200นะครับ200สอบนี่ครับ
200 สอบ ปุ๋ยรองพื้นจักสอบครับ
2 สอบครับ2 สอบ
โอ้ปุ๋ยรองพื้นสองกระสอบเนาะ
ครับ
ขี้ไก่200
ครับก็ฉีดปุ๋ยน้ำนำนี่นะครับ
ครับ อ๋อเอาเป็นปุ๋ยน้ำแนวใดครับ
ปุ๋ยน้ำหยังล่ะ นี่ครับที่ขวดมันครับเนี่ย
โอ้ ใส่ครับให้เบิ่งนำเนี่ยครับ
คอละตานี่
โอ้ปุ๋ยคอลตาเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้สีดพ่นก้อนปลูกบ่ครับพ่อใหญ่ม่วน
สีดพ่นก้อนปูครับ
โอ้เฮาสีดลงพื้นเลย
สีดลงพื้นดินครับก็ยกร่องครับ
ครับ
แซ่ทอนผ้าน้ำครับ
อัตรา โอ้ใส่แซ่ท่อนพันน้ำ
ครับครับ
ครับ อัตราการใส่เฮาใส่หลายปานใดครับ
20 ลิตรต่อฝามันนี่ครับ
โอ้ฝา
ครับครับฝาขวดนี่ครับ
ขวดนี่เนาะ ครับ
น้ำ20 ลิตร18 ลิตรนี่ครับ
ครับ
สีดแจ้งไปซื้อนะครับ
โอ้ ให้มันงามครับพี่น้อง ปุ๋ยอันคอลตาพ่อใหญ่มุ่นนะว่า เอาใส่มาหลายจักปีครับพ่อใหญ่มุ่น
ใส่มานี่ปี2ครับ
โอ้ปีสอง ปีแรกเป็นจั่งไดครับ
ได้ผลครับ
ปีแรก
ได้ผลครับได้ผล
โอ้ได้ผล เป็นไงครับผลผลิตใส่ปุ๋ยตัวนี้เป็นไงครับ
ดีกว่าเพชรดำครับนี่ใส่เพชรดำอยู่ปีกายนี่กับปุ๋ยตัวนี้สูปุ๋ยตัวนี้บ่ได้ครับ
โอ้สู่ปุ๋ยตัวนี้บ่ได้
ครับครับ
ครับการทดลองปีที่แล้วนี่ไร่หนึ่งได้หลายปานใดครับพ่อใหญ่มุ่นใส่ปุ๋ยตัวนี้
การทดลอง ได้หนึ่งได้11 ตันครับ
ปาดโธ่11 ตัน
แต่ขวดมัน7 เดือนครับ
โอ้มัน7 เดือนได้11
ครับ
ตัน ถือว่างามครับพี่น้อง มันแค่7 เดือนเนาะ ไร่ละ11 ตัน
11 ตันครับ
ปาดโธ่ เอาไอ้ เฮาไถแล้วก็ยกร่องเฮาปลูกหลายปานใดครับนี่พ่อใหญ่มุ่นความห่างเพิ่น
60 70ครับ
โอ้ระยะต้น
ครับ
60 70เนาะโอ้เป็นต้นซ้อนครับพี่น้องเอ้ยมันเพิ่น งามคัก เอาปุ๋ยตัวนี้เฮา ให้เพิ่น จักเทื่อล่ะครับเนี่ย
ให้อยู่ ประมาณ5 เที่ยครับ
โอ้ให้เทื่อหาเทื่อแล้ว
ครับ
ครับ สีดพ่น <coughs> สีดพ่นทางใบเนาะ
สีดพ่นทางไว้ครับเวลามันแตกขึ้นมาน้อยหนึ่งนี่สีดได้ครับอาทิตย์หนึ่งสีดเทื่อหนึ่งครับแต่หน่อยๆ
โอ
พอมันงามก็ห่างออกครับ
้ โอ้ เฮาเด้งมันแต่ตอนน้อย
เลี้ยงมันแต่หน่อย แม่นครับงามแต่หน่อยใหญ่มากก็คืองาม
ครับ งามแต่น้อยใหญ่มากคืองาม
ครับ
งามไปเลย
งามไม่เลย
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าดินแห้งไปสีดมันก็บ่งามนะครับต้องเลี้ยงแต่หน่อยแต่ช่วงดินซุ่มนะครับ
ช่วงดินซุ่มเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่า คันเฮาไปเลี้ยงตอนช่วงเพิ่นดินเพิ่นแห้งเนี่ยก็จะบ่ค่อยใหญ่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ก็จะบ่ขึ้นบ่งามเนาะ
บ่มีอาหารบ่มีน้ำมาดึงดูด
ครับ พ่อใหญ่มุ่นมีเคล็ดลับหยังดีๆบอกพี่น้องเฮาได้บ่ครับ ว่าการปลูกมันที่จะให้งามแล้วก็ขึ้นเร็วนี่ มีเคล็ดลับหยังแหน่ครับ
สวัสดีครับ มีอยู่ครับ มันถ้าดินเปียกก็บ่ขึ้นนะครับ ต้องดินผงแหน่จักหน่อยครับ มันจั่งขึ้น
โอ้ การเตรียมดินนี่คือเฮาคันดินเปียกนี่เฮาไถตากแดดก่อนเลยบ่ครับ
ครับครับตากแดดไว้ให้มันผงซะก่อนครับ
ค่อยมาไถพรวนแล้วก็ค่อยมาใส่ปุ๋ยรองพื้นเนาะ
แม่นครับ ใส่ปุ๋ยรองพื้น
ครับ การเตรียมอยู่นี่พ่อใหญ่มุ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับเนี่ย
ไถแล้วก็ยายขี้ไก่ครับยายขี้ไก่ยายปุ๋ยลงมีเท่าไรเอาลงเลยครับฉีดปุ๋ยน้ำนำครับ ก็ตีครับ ตีให้มันละเอียดครับ ให้หากมันเดินได้สบายครับ
โอ้
ถ้าบ่ตีมันดินสิเป็นก้อนหากมันมันสิไปบ่ได้ครับสิบ่งอบ่แงงครับ
โอ้ไปบ่ได้เนาะ ครับ การไถเริ่มแรกนี่พ่อใหญ่มุ่นไถจักเที่ยครับแปลงนี่ครับ
ไถทีเดียวครับ แต่ตีให้มันละเอียดครับ
ไถทีเดียวแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้ไก่แล้วก็สีดปุ๋ยน้ำแล้วก็ปั่นเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ปั่นลงโรตารี่ปั่นตีดินให้ละเอียดเนาะ
ครับ
ครับค่อยมาขึ้นร่อง ค่อยปลูก แต่ท่อนพันธุ์นี่แช่ปุ๋ยแช่นานบ่ครับพ่อใหญ่มุ่น
บ่นานครับ
แช่จักนาทีครับนี่ประมาณโดยประมาณ
จักนาที2นาทีนี่นะครับแช่บ่โดนดอก พอตาจุ่มมันสิดูดก็เองมันแช่โดนก็ดีคือกัน
แช่ อ๋อครับ
ถ้ามีเวลา
ครับบอกคันผู้บ่มีเวลาก็
เอาจุ่มข้าวเดียวก็ขึ้น
แช่ประมาณ ครับ เอาคราวเดียวก็ขึ้นเนาะ
ครับ เอามาเสียดนี่มอนมันโกดมันก็ขึ้นอยู่ครับนี่
โอ้
พื้นออกอยู่ครับนี่
โอ้เอาใส่เนาะครับพ่อใหญ่มุ่นเป็นจั่งใดครับ
นี่ นี่พื้นออกอยู่เลยครับนี่มอนโกดโกดพวกไรโกดโกด
อ๋อต้นนี้เมื่อก่อนนี่ใบเพิ่นกูดเลยบ่ครับ
โกดครับโกดจ้ำเลย <coughs> มาสีดปุ๋ยพื้นออกหมด
ครับ ใบพือออกเลยเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ โอ้ย ปุ๋ยคุณภาพดีครับพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่มุ่นเพิ่นบอกว่าใส่สีดให้มันใบกูดนี่ใบค่ายออกเลย ใบหยิกใบงอใบด่างนี่หายเพิ่นว่ากำลังฟื้อออกครับพี่น้องเมื่อก่อนเราว่ากูดกว่านี้ว่าซั่นโปรดติดตามกันอีกที่ครับพี่น้องช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิต เดี๋ยวผมจะเข้ามาอัปเดต ช่วงที่พ่อใหญ่มุ่นเพิ่นเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วงเพิ่นถอนมันเนาะครับเนาะค่อยมาเบิ่งกันอีกที่ครับว่าแปลงนี้พ่อใหญ่มุ่นเพิ่นจะได้น้ำหนักหลายปานใดครับปีนี้สิได้กันจักตันค่อยมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง พี่น้องปลูกมันแล้ว มันบ่งามเฮ็ดจั่งใดมันจั่งจะงามคือของพ่อใหญ่มุ่นก็มาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อมาปรึกษาเพิ่นได้มาชมแปลงมันเพิ่นมาขอคำแนะนำจากเพิ่นได้ครับ หรือว่าอยากจะทดลองปุ๋ยที่พ่อใหญ่มุ่นเพิ่นใช้ตอนนี้ก็ติดต่อสอบถามทางพ่อใหญ่มุ่นได้ครับ เป็นไงครับพี่น้อง แปลงมันพ่อใหญ่มน งามบ่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง งามสุดๆเลยครับพี่น้อง เอาพ่อใหญ่มนหากพี่น้องเฮาสนใจ อยากมาเบิ่งแปลงมันพ่อใหญ่มนนี่ยินดี ให้เพิ่นเข้ามาเยี่ยมชมแปลงนำอยู่บ่ครับ
ได้ครับได้ ได้ทุกเวลาครับ
ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับ
พี่น้องทุกท่านทุกคนที่สนใจอยากมาเบิ่งแปลงมันพ่อใหญ่มนเนาะ เอาช่องทางการติดต่อ ของพ่อใหญ่มนก็โทรตามเบอร์ครับพี่น้องเอ้ย ที่เบอร์ผมเอาขึ้นต้นคลิปเนาะ เอาพ่อใหญ่มนสุดท้ายมีหยังอยากจะฝากถึงพี่น้อง ผู้ปลูกมันคือกันอยู่บ่ครับ
จะฝากด้วยครับ แนะนำทางสิดีครับ ไผเฮ็ดก็อยากได้หลายครับ <laughs> ให้ใส่ปุ๋ยตัวนี้ลองเบิ่งครับ
พ่อใหญ่มนเพิ่นว่าลองเบิ่งเนาะเป็นไงครับพ่อใหญ่มน พ่อใหญ่มนใส่ครั้งแรกนี่ เป็นตาได้ผลอยู่บ่ ที่แรกๆเลยครับ
ได้ครับได้ ที่แรกก็บ่เชื่อเขาหรอกครับ
อ๋อที่แรกก็บ่เชื่อเนาะ
ครับครับบาดมาขวดเบิ่งจังเชื่อครับ
ครับ
ขวดมันอยู่เพิ่นมาเห็นมันเพิ่นเลยให้ยาทดลองครับให้ปุ๋ยทดลอง
โอ
ก็เลยทดลองครับ
้ ครับ
<coughs> ทดลองมันกับเพชรดำครับ เพชรดำดอกหนึ่ง
ครับ
ปุ๋ยเพิ่นดอกหนึ่ง
ครับ
มันสู้ปุ๋ยเพิ่นบ่ได้ครับ
โอ้สู้ปุ๋ยเพิ่นบ่ได้
ครับ
ครับข้อแตกต่างกันเนาะ
ครับ
ครับพิสูจน์มาแล้วว่าซั่น
งามคือกันครับงามเท่ากันหมดความงาม
โอ้งามเท่ากัน
ครับแต่หัวหันสู้ของเพิ่นบ่ได้
แต่ผลผลิตแตกต่างกันแฮง
ครับครับ
ครับต่างกันหลายว่าซั่นกับปุ๋ย ที่พ่อใหญ่มนเพิ่นใส่ นี่แหละครับพี่น้องบ่นว่าพ่อใหญ่มนเพิ่นโฆษณาขายปุ๋ยนะครับ แต่มื้อนี้ เพิ่น เห็นว่าปุ๋ยตัวนี้ดีแล้วก็เพิ่นอยากมาบอกต่อพี่น้องนะครับว่าอยากให้ใส่ของดีนำเนาะ ว่าพี่น้องเฮาเฮ็ดมัน ผู้ใดเฮ็ดก็อยากได้หลายแม่นบ่ครับพ่อใหญ่มน
ครับครับ
มีแนวใดดีๆพ่อใหญ่มนเพิ่นก็มาแนะนำ เอา ขอขอบคุณพ่อใหญ่มนหลายๆครับมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ให้เขามาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังเพิ่นงามๆเนาะ เอาสุดท้าย ผมลุงสอนคนนอนนาขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอบคุณ ทุกการติดตามที่รับชม เอาสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ